สวัสดีครับ ใครในที่นี้อยากประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างครับ ผมเชื่อเลยครับว่าหลายๆ คนในที่นี้อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ คุณรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร นั่นก็คืออารมณ์ของตัวเราเนี่ยแหละครับ อารมณ์คือตัวกำหนดว่าเราจะประสบความสำเร็จ หรือชีวิตของเราจะดำดิ่งลงไปมากกว่าเดิม เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมสิ่งที่คุณเสพ ในปัจจุบันนี้มันอาจจะเป็นลบข่าวการเมือง ข่าวฆาตกรรม มันทำให้เราเกิดความเครียด มันทำให้เราเกิดความกลัว เกิดความกังวล เศรษฐกิจจะไม่ดีหรือเปล่า รัฐบาลจะเป็นอย่างไร นั่นแหละครับ การที่เราเสพสื่อสิ่งพวกนี้ การที่เรามีอารมณ์ลบๆพวกนี้ จะทำให้คุณเกิดความวิตก เกิดความกังวล เกิดความกลัว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้เป็นอารมณ์ที่เป็นเชิงบวก การที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น คุณจะดึงดูดเงินได้มากยิ่งขึ้น คุณจะสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณดียิ่งขึ้น อารมณ์ของคุณคือตัวกำหนด อารมณ์ของคุณจะต้องเป็นอารมณ์เชิงบวกเท่านั้น และการสร้างอารมณ์เชิงบวก เพียงแค่คุณเปลี่ยนโฟกัส ตอนเช้ามาคุณอาจจะเจออารมณ์ที่เป็นลบ เพราะว่าเราเจอมอไซค์ปาดหน้าของคุณ คุณเพียงแค่เปลี่ยนโฟกัสว่า อารมณ์พวกนี้ทำให้ฉันประสบความสำเร็จได้หรือไม่ คุณจะต้องตั้งคำถาม คุณจะต้องมีสติเตือนตัวคุณเองอยู่ตลอดเวลา ว่าอารมณ์พวกนี้เป็นอารมณ์เชิงลบหรือเชิงบวก ถ้าเป็นเชิงลบเปลี่ยนโฟกัสไปที่เป้าหมายของคุณ สิ่งที่คุณต้องการในอนาคต สิ่งที่คุณต้องการจะเป็น ใครในที่นี้ get มากขึ้นพิมพ์ว่า get มากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ เน็ตปฏิภาณสวัสดีครับ